เปิดโลกการลงทุนโดย ธนาคารกรุงเทพ True Corporation กลุ่มบริษัทกัฟ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย
สวัสดีค่ะคุณแพนคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะวันนี้คุณแพนสดใสมาแต่ว่าเป็นสีแดงคาดว่าวันนี้ตลาดหุ้นเราจะเป็นเขียวหรือว่าเป็นแดงยังไงคะ
ค่ะ แน่นอนค่ะเวลาใส่สีมาเชียร์แบบนี้เนี่ยนะคะเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังจากที่ดำดิ่งไปเมื่อวานที่ผ่านมากว่า
ค่ะ
สิบห้า จุดนะคะดังนั้นค่ะบรรยากาศการซื้อขายในทิศทางของตลาดหุ้นไทยในวันนี้สิ่งที่ต้องจับตานั่นก็คือการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะว่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายอย่างที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้หรือไม่นะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะเราลองย้อนกลับไปดูทิศทางของตลาดหุ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะถือได้ว่าบรรยากาศในเรื่องของการลงทุนนั้นยังคงถูกกดดันเกี่ยวกับทิศทางของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดค่ะซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยนะคะส่งผลทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายเม็ดเงินลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงกับสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยอย่างพันธบัตรนะคะพอมีทิศทางของการที่ระบุว่าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนั้นอาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นก็มีแรงเทขายพันธบัตรออกมานะคะส่งผลทำให้ตัวผลตอบแทนของพันธบัตรในสหรัฐในญี่ปุ่นในแต่ละตลาดนั้นแตกต่างกันออกไปนะคะมีการปรับขึ้นปรับลงที่แตกต่างกันไปค่ะถ้าหากว่ามีแรงเทขายมันก็จะส่งผลทำให้ทิศทางอัตราผลตอบแทนนั้นปรับตัวสูงขึ้นแต่ในขณะเดียวกันพอมีอัตราผลตอบแทนสูงขึ้นนักลงทุนก็มองว่าโอ้โหมันน่าสนใจในการลงทุนนะคะดังนั้นช่วงนี้ความผันผวนนั้นยังจับตาอยู่ที่ตลาดพันธบัตรด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนหนึ่งก็อาจจะต้องไปจับตานะคะเกี่ยวกับกรณีของกรีซด้วยหลังจากที่มีการระบุบอกว่าขอเลื่อนในการที่จะชำระหนี้ออกไปเป็นสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะเจรจากับเจ้าหนี้นะคะในการที่จะให้ความช่วยเหลือทางการเงินเลื่อนออกไปอีกเก้าเดือนค่ะประเด็นเหล่านี้ยังส่งผลทำให้ทิศทางของการลงทุนนั้นยังเฝ้าจับตาแล้วก็เป็นประเด็นกดดันกันอยู่นะคะส่วนใครที่อยากจะหาแนวโน้มการลงทุนที่น่าสนใจเราจะไปดูกันในตลาดหุ้นสิงคโปร์ค่ะความน่าสนใจนั้นเป็นอย่างไรนะคะไปพูดคุยกันจากทางด้านของคุณธนวัฒน์ปัจฉิมกุลค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะ จากทางด้านของ ดี บี เอส Vickers ประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณธนวัฒน์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะจากการประเมินทิศทางของการลงทุนช่วงนี้นะคะเราจะไปมองในหุ้นที่ผลิตโครงนะคะเกี่ยวกับรถไฟเขามีความน่าสนใจอย่างไรบ้างคะ
ครับก็จริงๆแล้วบริษัทชื่อ Midas Holding เนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่ขนาดย่อมลงมานิดนึงนะครับมูลค่าตลาดของเขาหรือ
ค่ะ
Market Cap เนี่ยอยู่ประมาณสามร้อยสี่สิบล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยก็หมื่นกว่าล้านบาทเนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตพวกโครงอลูมิเนียมอลลอยเนี่ยสำหรับพวกตู้โดยสารรถไฟนะครับรายได้ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้ยังมาจากโครงการในประเทศจีนนะครับเขาเป็นซัพพลายเออร์ให้กับพวกโครงการพวกรถไฟความเร็วสูงอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ ลูกค้าของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวรายใหญ่ในจีนเท่านั้นนะครับเราเคยคุยเรื่องบริษัท ซี เอส อาร์ Corporation แล้วก็ China ซี เอ็น อาร์ Corporation นะครับที่ที่เพิ่งรวมกิจการกันไปนะครับอันนั้นเนี่ยถือว่าเป็นตัวใหญ่มากๆเลยของจีนแล้วก็ยัง supply ให้กับรถไฟของไทยด้วยนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าของเขาเนี่ยเป็นซีเมนส์ของเยอรมันก็เป็นนะครับอัลสตรอมของฝรั่งเศสบอมบาร์เดียของแคนาดาเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นลูกค้าของ Midas หมดเลยนะครับก็แนวโน้มเนี่ยการลงทุนระบบรางเนี่ยค่อนข้างจะมีแนวโน้มสดใสนะครับโดยเฉพาะในเอเชียก็เลยคิดว่า potential ของ Midas ในเชิงธุรกิจเนี่ยถือว่าดีค่อนข้างมากนะครับเรามาดูผลประกอบการกันนิดนึงนะครับไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย รายได้ของเขาเติบโต แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับกำไรขั้นต้นเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนเช่นเดียวกันนะครับแต่พอมาถึงกำไรสุทธิเนี่ยนะครับลดลงนะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดลงประมาณเกือบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสสี่ที่ผ่านมานะครับก็บางคนก็อาจจะเป็นกังวลนะครับแต่ว่านักวิเคราะห์ ดี บี เอส เนี่ยให้ความเห็นว่าอันที่หนึ่งนะครับรายได้ที่เติบโตช้าเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับในไตรมาสหนึ่งเพราะว่าเป็นปัจจัยด้านฤดูกาลนะครับซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วสำหรับไตรมาสหนึ่ง และก็อีก สาเหตุสำคัญอีกอันนึงก็คือค่าใช้จ่ายดำเนินงานแล้วก็ค่าใช้จ่ายทางการเงินเนี่ยที่เพิ่มขึ้นเพราะว่าเขามีการลงทุนตั้งโรงงานนะครับทำแผ่นอลูมิเนียมแห่งใหม่นะครับซึ่งโรงงานใหม่ของเขาเนี่ยดูแล้วน่าสนใจมากครับปัจจุบันนี้กำลังการผลิตของอลูมิเนียมอลลอยของเขาเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ตันต่อปีนะครับในปีนี้จะเพิ่มมาเป็น หนึ่งแสนกับห้าพัน ตันนะครับเรียกว่า double เลยนะครับแล้วก็ของปีหน้านะครับจะขึ้นมาเป็น หนึ่งแสนหกหมื่น ตันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการขยายกำลังการผลิตค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ ตัววัตถุดิบพวกนี้เนี่ยใช้เป็นในอุตสาหกรรมพวกเครื่องบินพวกเรือแล้วก็พวกรถยนต์ด้วยนะครับก็จะทำให้รายได้ของเขาเนี่ยกระจายไปมากขึ้นนะครับส่วนแนวโน้มระยะยาวนะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าการลงทุนระบบรางทั่วโลกเนี่ย ขยายตัวค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นทั้งจีนของไทยเองอะไรเองเนี่ยนะครับก็ตรงนี้ถือว่าเป็น potential ของเขานะครับเอาเฉพาะของจีนอย่างเดียวก่อนละกันนะครับแผนการลงทุนห้าปีของของจีนเนี่ยจะลงระบบรางถึงประมาณ สองจุดแปด ล้านล้านหยวนนะครับถ้าเกิดเป็นเงินไทยคร่าวๆก็เอาห้าบาทคูณเข้าไปนะครับก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินที่เยอะมากนะครับของ
ค่ะ
ดี พี เอส เองเนี่ยคาดว่านะครับรายได้ในปีนี้นะครับฟังแล้วอย่าตกใจนะครับขยายตัว
ค่ะ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วในปีหน้าขยายอีก
อืม
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนั้นคือรายได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนผลกำไรเนี่ยคาดว่าจะโต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้แล้วก็ปีหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าน่าสนใจซื้อขายอยู่แค่
ค่ะ
ศูนย์จุดเจ็ด เท่าของมูลค่าบัญชีนะครับทาง
อืม
ดี บี เอส ก็เลยแนะนำซื้อนะครับ Midas Holding ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจในการลงทุนนะคะเวลาใครอยากจะเลือกเปิดบัญชีการซื้อขายนะคะหลักทรัพย์ต่างประเทศก็สามารถที่จะไปเลือกดูวิธีการลงทุนกันได้นะคะโดยที่อาจจะต้องมีเงินสดเบื้องต้นในการโอนเข้าบัญชีสักประมาณ สองแสน บาทนะคะเพื่อที่จะไปตรวจสอบเป็นความมั่นคงในเรื่องของการเปิดบัญชีเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ต่างประเทศด้วยส่วนใครค่ะที่ติดตามนะคะเรื่องราวของการลงทุนในช่วงระยะเวลานี้นะคะสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตานั่นก็คือทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนค่ะหลังจากที่ตลาดนั้นเช้าวันนี้นะคะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆเงินบาทบ้านเรานั้นเปิดตลาดที่ระดับ สามสิบสามบาทเจ็ดสิบสตางค์ถึงเจ็ดสิบสองสตางค์ค่ะโดยประเด็นที่ยังคงจับตาก็คือการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินในบ่ายวันนี้นะคะบ่ายสองเนี่ยคงจะประกาศกันแล้วว่าตัดสินใจอย่างไรต่อทิศทางอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งในส่วนหนึ่ง มีการคาดการณ์กันนะคะจากมุมมองหลากหลายในฝากฝั่งของนักเศรษฐศาสตร์นักวิชาการก็ระบุบอกว่าคงเอาไว้ก่อนที่ระดับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ในขณะเดียวกันในฝากฝั่งของภาคเอกชนก็อยากให้มีการลดลงอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อผลักดันการส่งออกนั่นเองค่ะส่วนทิศทางของตลาดหุ้นไทยจับตาประเด็นเดียวกันค่ะดังนั้นวันนี้ก็มีโอกาสที่จะ rebound นะคะแต่ว่ากรอบการ rebound อาจจะค่อนข้างแคบซึ่งความเคลื่อนไหวที่คึกคักก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยแหละค่ะจับตาสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะสำหรับการลงทุนนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะถ้าใครค่ะอยากจะดูนะคะว่าเวลาที่เราจะพัฒนาทำให้การส่งออกของไทยนั้นมีอัตราการเติบโตที่โดดเด่นความน่าสนใจส่วนหนึ่งแล้วมันต้องไปพัฒนาคนด้วยนะคะดังนั้นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนี้เป็นอย่างไรติดตามได้ในรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ธนาคารโลกประเมินตัวเลขเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะขยายตัว สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่เติบโตเพียง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปัจจัยอุปสงค์ในประเทศชะลอตัว การเมืองร้อนแรง เศรษฐกิจโลกซบเซา แม้ตัวเลขและสถานการณ์เศรษฐกิจของปีนี้จะดูสดใสมากขึ้น แต่ปัจจัยขับเคลื่อนอันดับต้นๆของเศรษฐกิจไทยยังคงหวังพึ่งการส่งออกค่ะ ที่เมื่อปีก่อนอ่อนแรงหมดฟอร์ม ปีนี้พร้อมฟื้นจากอานิสงส์การฟื้นตัวของประเทศคู่ค้าอย่างสหรัฐ สหภาพยุโรปและญี่ปุ่น ค่าเงินบาทคาดการณ์ทั้งปีเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสามจุดห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งอาจมีการอ่อนค่าลงอีก จึงส่งผลดีกับการส่งออกอีกเท่าตัว อย่างไรก็ตามทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นเพียงปัจจัยหนุนระยะสั้นที่กระตุ้นการส่งออกค่ะ แต่ปัจจัยระยะยาวที่ควรแก้ไขให้เร็วเพื่อเพิ่มศักยภาพการส่งออกของไทยให้เติบโตในระยะยาว เริ่มต้นกันที่การพัฒนาสินค้าให้ตามสมัยกับเทรนด์ของโลก และรักษาคุณภาพของสินค้าให้เหนือคู่แข่ง
ที่ว่าทำไมการส่งออกของเราเนี่ยโตช้าๆมา สองถึงสาม ปีเนี่ยก็คงอาจจะมาจากเรื่องขีดความสามารถนะคะในการแข่งขันในการผลิตสินค้าที่เราผลิตอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าพอเราดูสินค้าเดียวกันเนี่ยนะคะที่ประเทศไทยเนี่ยผลิตได้เป็นอันดับต้นๆนะคะอันดับสิบอันดับต้นเนี่ยเราก็พบว่าประเทศอื่นในภูมิภาคเนี่ยเขาก็ผลิตนะคะแถมยังผลิตแล้วก็ส่งออกได้มากกว่าเราอีกนะคะมากในขณะในที่นี้หมายถึงว่าโตเร็วกว่าเราด้วยซ้ำ
ปัญหาแรงงานก็เป็นอีกหนึ่งจุดด้อยค่ะที่ไทยต้องเร่งแก้ไข โดยเฉพาะแรงงานภาคเกษตรและก่อสร้าง ธนาคารโลกมองว่าต้องเร่งส่งเสริมทักษะความสามารถด้านวิชาชีพและการศึกษาพื้นฐาน ถ้าแรงงานมีศักยภาพก็หมายถึงคุณภาพของผลงานด้วย แต่กว่าหนึ่งในสามของนักเรียนไทยอายุ สิบห้า ปี จัดว่าขาดทักษะในการอ่านเกินระดับมาตรฐาน ซึ่งผลมาจากโรงเรียนไม่เพียงพอและไม่มีคุณภาพ
เพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งนะคะที่ที่ที่รายรายงานนี้ทำการวิเคราะห์เนี่ยที่จะช่วยนะคะเพิ่มคุณภาพได้เพราะเราทราบเลยว่าโรงเรียนที่ขนาดใหญ่เนี่ยนะคะมีคุณภาพดีกว่าโรงเรียนขนาดเล็กแม้ว่าจะอยู่นอกกรุงเทพก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นนี่เราทำยังไงให้โรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยกลายเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะคะวิธีหนึ่งก็คือเอาโรงเรียนเล็กๆเนี่ยรวมกันนะคะซึ่งทำได้เพราะว่าเราปรากฏว่าเราพบว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโรงเรียนนะคะ เล็กๆในเมืองไทยเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะคะไม่เกิน ยี่สิบ นาทีจากกันทั้งนั้นเลย
การเพิ่มคุณภาพการศึกษาจะช่วยเพิ่มทักษะและผลิตภาพของกำลังแรงงานค่ะ และเป็นกุญแจสำคัญไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยค่ะ
แน่นอนนะคะว่ายอดตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าเรามองทิศทางการส่งออกนั้นก็อยากจะให้เติบโตได้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างที่กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าเอาไว้ในขณะเดียวกันญี่ปุ่นค่ะวันนี้มีการเปิดเผยตัวเลขสำคัญยอดคำสั่งซื้อเครื่องจักรที่ปรับตัวได้โดดเด่นนะคะโดยในเดือนเมษายนนั้นเติบโต สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมาค่ะพอพูดถึงญี่ปุ่นก็อยากจะไปดูเรื่องราวของการเงินของเขานะคะจะมีความน่าสนใจอย่างไรติดตามได้ใน เอ อี ซี Tips ค่ะ
มาเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ แล้วเงินสดหมดกระเป๋าต้องการกด เอ ที เอ็ม เราต้องเลือกใช้ตู้ของธนาคารอะไร คิดอัตราแลกเปลี่ยนและมีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ วันนี้เกมมีคำตอบค่ะ ตู้ เอ ที เอ็ม ของญี่ปุ่นส่วนมากจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนกันหมดแล้วค่ะ แต่จะใช้ปุ่มกดด้านล่างหรือว่าด้านข้างนะคะ เพื่อกดจำนวนเงิน ไร้ปัญหาค่ะกับบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตของสถาบันการเงินไทย แต่ควรเลือกตู้ของธนาคารซิตี้แบงก์ ธนาคารไปรษณีย์ ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นที่มีตู้ เอ ที เอ็ม ตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีสัญลักษณ์ วีซ่า มาสเตอร์การ์ด ยูเนียนเพย์ที่ตรงกับบัตรที่ถืออยู่ค่ะ เลือกจำนวนเงินเป็นเงินเยนค่ะ คิดอัตราแลกเปลี่ยนตามวันที่กดเงิน บวกค่าธรรมเนียมอีก หนึ่งร้อยบาท ตู้ เอ ที เอ็ม ในประเทศญี่ปุ่นค่ะ เฉพาะเมืองใหญ่ๆเท่านั้นค่ะ ที่เปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่สำหรับเมืองเล็กๆค่ะ อาจปิดให้บริการได้ในช่วงกลางคืน
ในรอบสัปดาห์นี้นะคะยังมีประเด็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากญี่ปุ่นมาฝากกันอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณแพนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ